สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Brain Test 2 กันนะครับ มาเล่นกันที่ด่านแรกเลยนะครับ การลดน้ำหนักของซินดี้นะครับ ไปดูกันเลย ปั๊บเลเวล1เธออยากกินขนมมันฝรั่ง แต่เอื้อมไม่ถึงทำยังไงล่ะ เอารถเข็นชนเลย ชนไปอีกทีได้แล้ว โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวรถเข็นจะพังเอานะ ให้เจ้าความรักมันฝรั่งทอดทำให้ซินดี้วิ่งดู ลากนะครับ ให้ซินดี้วิ่งตามมันฝรั่ง โอ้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 วิ่ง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 โอ้โห หุ่นผอมลงมาทันทีเลยนะครับ ด่านที่3อย่าให้เธอใช้ลิฟต์นะ ไปกดลิฟต์ก่อนนะทีแรกปุ๊บ ก็เอาไม้เท้าลุงเนี่ย ไปกั้นไว้ ทีนี้ก็เข้าลิฟต์ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเดินขึ้นบันไดแทน ออกกำลังกายซะบ้าง ช่วยเธอเดินขึ้นบันไดครับ เดินขึ้นบันได นี่ เดินขึ้นบันไดหนึ่ง นี่ครับ ลากจากอันนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ เดินขึ้นไป โอ้โห สุดยอดครับ เดินขึ้นบันไดบ่อยๆ เดี๋ยวก็ผอมเองครับผม โอ้โห ขึ้นบันได เท้าก็เลยระบมแล้วเอากระมังมาวางไว้แล้วเปิดตู้เย็นเอาน้ำมาเทใส่ เอาน้ำเย็น แช่น้ำเย็นนะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับคุณซินดี้ ทำยังไงให้ burn แคลอรี่นะครับ เปิดทีวีเหรอ ไม่ช่วยอะไรเลย ในลิ้นชักมีไฟแช็ก เอาไฟแช็กไป burn แคลอรี่อย่างเงี้ย โอ้ burn แคลอรี่อย่างนี้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห อ้าว ทำไง โอ้โห เสื้อผ้าเต็มที่นอนเลย อุ๊ย เจอบัตร เอาบัตรไปก่อน นี่ในนี้ นี่ ไป เตรียมตัว ไปฟิตเนส เตรียมของที่ไปฟิตเนสก่อน ไป เริ่มจากลู่วิ่ง กดลู่วิ่ง โอ้โห วิ่ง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  โอ้ย ดูเชือกรองเท้าทีครับ เชือกรองเท้าไม่ได้ผูกอ่ะ เดี๋ยวก็ หัวทิ่มหรอก เปิดอีกที เอาวิ่งอีกที อ๋อ ผอมยัง ผอมยัง ผอมแล้ว โอ้โห ผอมเพรียวขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ โอเค ด่านที่ 9 พาซินดี้ยืดร่างกายด้วยพิลาทิส โอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห ทำไมยางยืดขนาดนี้ นี่มันลูฟี่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มนุษย์ยางยืด ซินดี้ต้องทิ้งอาหารขยะ เอาช็อกโกแลตทิ้งลงไปนะครับ นี่อะไร นี่สตรอเบอรี่ไม่ต้องทิ้ง เอาแฮมเบอร์เกอร์ทิ้งครับ เอาเค้กทิ้งไป มันฝรั่งทิ้งไป ปุ๊บ เอาไอติมทิ้งไป หมดยัง ยังไม่หมดครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โห ซ่อนไว้ทำไมเนี่ย โอ้โห รู้จักควบคุมอาหารหน่อยสิครับ ด่านที่ 11 นะครับ ออกกำลังกายข้างนอกครับ เราซูมไปที่นี่นะคุกกี้หรือพระจันทร์ก็ไม่แน่ใจ ให้เธอ โยกดัมเบลครับ โอ้โห เก่งมากครับ นี่เอาหินออกไขกุญแจแล้วก็ก้อนหินปาไปที่ประตู ก้อนหินเล็กปาไปที่ประตู ปั๊บ ปาไปอ้าวนี่ครับหมามาเห่าพอดี รีบวิ่งไปเลยครับโอ้โหกลัวหมา มาเห่ามาเห่ามาเห่าโอ้โห ดึงออกมานี่แกงเขาโอ้โห เหลือเถอะเอานี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป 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 โอ้โห ตุ่ม <laughs> โอ้โหกำลังใจมาแล้วสินะโอเค ไปที่ด่าน14นะครับ ต้อง ทำตามที่โปรบอก จิ้มที่กางเกงนะครับถ้าชี้ลงชี้ขึ้นจิ้มที่เสื้อนะครับ ชี้ลงจิ้มที่กางเกงนะครับ ชี้ลงครับชี้ลงจิ้มที่กางเกง ชี้ขึ้นจิ้มที่เสื้อนะ ชี้ลงจิ้มที่กางเกงแบบนี้ ชี้ขึ้นจิ้มที่เสื้อนะครับผม ชี้ขึ้นจิ้มที่เสื้ออีกครั้งครับ ชี้ขึ้นจิ้มที่เสื้ออีกครั้งครับ ผอมเพรียวขึ้นมาทันตาถ้าทำตามที่เทรนเนอร์บอกนะครับ ไปครับต้องการกำลังใจกดหน่อย ไป กดไป ปึ๊บ กดไป บวกไปหัวใจเข้าไป ปุ๊บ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 กดหัวใจให้ซินดี้หน่อยครับโอ้โหนี่เธอกำลังไลฟ์สดไปด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอด ยอดอุ๊ย balance ให้ได้นะครับถ้าทางนี้จะหล่นก็ดันขึ้น เลยต้อง balance ตัวเองให้ได้นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากเฮ้ย เรียบร้อยสุดยอดครับโอ้โห ด่านต่อไปต้องหาทางทำให้เธอไม่กินไอศครีม นี่ครับโอ้โหทำอะไรหล่นออกมาโอ้ยมีเม็ดอะไรสีเขียวๆเอาไปใส่ในไอติมเธอ แหวะ <laughs> ไอติมรสอะไรเนี่ยโอ้โหไม่อร่อยเลย นี่แหละครับซินดี้นอนซะแล้วไม่ยอมออกกำลังกายก่อนนอนเปิดไฟเลย โอ้เนี่ยยังลุกขึ้นมาปิดไฟอีกโอ้โห เปิดไฟอีก เนี่ยก็ยังลุกขึ้นมาปิดไฟอีก โอ้โห เปิดอีกที ปั๊บ โอ้โหทีนี้ถอดหลอดไฟทิ้งเลยครับโอ้โหคนจะนอนนะ ในลิ้นชักมีหลอดไฟสำรองครับเอามาใส่ปั๊บนั่นไง <laughs> ยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายอยู่ดีแหละครับ ไปครับ เริ่มฟิตแล้วโหนเลยครับ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9เย้ผอมเพรียวเลยนะครับสุดยอด ไปกันต่อครับเลเวลที่20เปิดไอติมมา เอาน้ำนี่ไปใส่เครื่องปั่นดีกว่า นี่ไม่เกี่ยวเอานี่ผลไม้อะไรเนี่ย ใส่เข้าไป เอากล้วยใส่เข้าไป อันอย่างอื่นไม่เอานะครับไอติมไม่เอาสตรอเบอรี่ใส่เข้าไป ปั่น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  แล้วก็กินเข้าไปโอ้โหสุดยอดครับ น่าจะอร่อยทีเดียวเชียวนะครับสุดยอด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ จบเกมของซินดี้แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับบ๊ายบาย